ด้วยนะครับพวกผมครับเฟคิงเกมเมอร์ครับนี่จะมาเล่นเกม Dragon Ball Z Tenkaichi Tag Team นะครับ เป็น part ที่3นะครับ โอเค part ที่3นี่เดซยาสักอย่างแหละอ่านไม่ออก โอเค เริ่มเล่นกันเลย โอเค เดซยา สักอย่างนี่แหละ โอเคไม่ต้องพูดมากน่ารำคาญ เอ้ยไม่ต้อง ไม่ใช่สิ ก็พูดคำหยาบขออภัยนะครับ เอากูเล่นเอาดิ Hey good to see โอ้ <laughs> What's this? It was just you บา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  คุยกันเสร็จแล้วยัง โอเค มีให้เลือกครับ โอ้โห เป็นพวกกับตัวนี้นี่อึ้งเลย ตอนนี้มี เอาเป็น อิโกโลครับ อะไรล่ะครับ โอเค นี่ Nappa ไม่ใช่ Nappa น้ำปะ น้ำปะ the face and go to Nappa โอ้โห ชิบหายแล้ว กูไปก่อนแล้ว Nappa ฆ่า Nappa ก่อนเลย มาแล้ว defend Nappa finally โอเค เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค Nappa มันจะหนีไปไหน ไม่ได้หนี Nappa อ้าว Nappa โชว์ให้ Nappa มันได้รู้ เรียบร้อยเต็มเต็ม แหลดครับแหลด แป๊บนึงนะ เวลาอัดมันแหลด เวลาไม่อัดมันไม่แหลดเราปรับนี่ครับ ไปบอกเลย เอาหน้าปะหน้าปะ มอเทนเกิ เอาไปกิน ตุ้ม เท็ดเดส ยา โอเค Nappa ดองไปแล้ว ยังแต่ยังเหลือถั่วเซียนอีกเม็ดหนึ่ง เอกโรมันฟื้นแล้ว โอ้ยอย่าเพิ่งวาร์ป Nappa เก่งเหรอ เก่งนะ เก่งมากใช่ไหมตอนนี้แหลกมากเลยโอเคตอนนี้ลื่นขึ้นมานิดนึง พิกโลอ๋อ เอาเลยพิกโล มอร์เทนโก พิกโล ทนอีกนิดตูมเรียบร้อย โชะโชะโชะ เย่เย่เย่ เย่เย่ เย่ เย่ เย่เย่ เย่ โอเคดอง Nappa ดองแล้ว เฮ้ยทำไมตรงนี้มันแหลกๆวะ โอเค โอเคฉันรู้ Nappa เอาจากการซุปเปอร์ไซย่าอะไรไงทุย แต่ Nappa ก็ซุปเปอร์ไซย่า โอเคครับโกคูมาแล้วงูกุลครับพิกโรสลบเลยทุย เป็นบ้าเลยวะ โอเค เก็บ โอ้แหลกครับแรดแรด ช่วงนี้ก็มีเกมนี้นะครับแม่ครับไม่ได้ค่อย อัด โอ้ว่า อะไรวะ คือไม่ค่อยมีเวลาครับมีเวลาแต่เล่นเกมเนี้ย เนี่ย นี่ คาเมฮาเมพลังขึ้นเตาฮ่อ นับปะหรอ จะ Nappa เอาเวียง Nappa ใช่ไหม เอาไม่โดน จะนับปะนับเปิดอะไรก็ช่างเถอะ ไม่ใช่ ผมเลิกกัน มันเกี่ยวอะไรกับผมวะ เอาไม่ขึ้น ชิบหายนับปะนี้ เดี๋ยวนี้นะนับปะ เฮ้ย โอเค นับปะ มาอย่าหนี พอ ลองขึ้นเตา เอา พลังขึ้น เตา โอ้อยากตาย มัดเจ้าพิภพ มาแล้วมัด เจ้า ผี พบ ตอนนี้แหลกมากครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอา น้ำประน้ำปะก็ ยังไม่ค่อย ยากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น แมนฟิเตอร์นี่ก็น่าจะยากอยู่นะครับ คือแล้วมันแหลกได้ไงอะไรวะเนี่ย รำคาญเจ้าตัวนี้มากเลย โอ้เก่ง ฟัง โอเค ไม่ได้กินผมหรอก ขายโอเทค ย่อ
You're fighting much better. Better, you say? About time I shut that big mouth.
Nappa จะเอาผมเหรอ ฮะ ทำมาศิลปะใช่ไหมถึงตั้งชื่อว่า Nappa โอ้ Nappa โอ้ย ปากเหม็นนั่นน่ะพ่นมาได้ไง นิสัยไม่ดีเลย มันสวยเลยที โอเค finish ผู้ชนะทรงโกคูเย่ defend Nappa เรียบร้อย โอเค โอเคนะครับ ก็ โอ้โห part ที่3จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ map เอ้ยกับด่านที่ชื่อว่า The Saiyan เรือโอเค เยอะเลย โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปไม่เพียงเท่านี้แล้วครับ โอเค บาย